สวัสดีค่ะ วันนี้หลังเลิกงานนะคะ แม่ก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำยำขนมจีนกินกันค่ะ วันนี้จะยำแบบรสชาติจัดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะยำขนมจีนของเรานะคะ จะมีผักกระถินนะคะ ผักกาดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือภาษาอีสานเรียกว่าผักกระโดนนะคะ วันนี้ยำขนมจีนรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวไปทานยำขนมจีนก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ